โยโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุกิลาปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคลตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาตัวภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปาธรรมการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พันธมยังพุทธา ติงกโรมาเส
โย โสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลก วิทูล อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัสสะเทวมนุสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพัมมกัง สาสมณพามณิงปะทังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจจิกาตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง ทังสัพยังชนังเกวลปริปุณังปริสุทธังธัมมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควันตังศิลสานามา
หันตมยังตัมมาปิตุติงกโรมาเต
โย โสสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิลสานามา
หันตมยังสังฆาปิตุติงกโรมาเต
โยโส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทานจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสะ
ตามหัง
สังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิลสานามา
หันตมยัง ลัสนาตยาปนามกาตายโยเจวะ สังเกกาปริกิตนาปาตัญจาปนามาเต
วันทัวสุสุทัวกรุณามหันนโว โยจันตสุภาพลยานโรจโน โลกัสสปาปัวปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเลนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน โยมาขปากามตเพทพินนโก โลกุตโรโยจตถาปฏิปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเลนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเลนตัง อิเจวเมกังตพิปูชเนยกัง วันทุนตยังวันทยตาภิสังคตัง ปุญญังมยายังมะมะสาภุปัทวา มาหวนตุเวตาสปภาวสิทิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามิสุกตาปเวทิโต มายังตังทุตังสุตวาเอวัญชานามัง จาติปิทุกขาชราปิทุกขังมรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัมปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชานลภติตังปิทุกขัง สังกิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา เสยติทัง รูปูปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณุปาทานขันโท เยสัมปริญญายะ ทารมโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนาสภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีภหุราปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอนตินนามหชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุโขตินาทุกขปเรนตัง
อา
วนามิมาสเกวลาสาทุขันทันหันสานตกิริยาปัญญาเยธาติ จิลาปรินิพุตังปิตังภควันตังอุทิสาอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารสมาอนาคาลิยังปัปปจิตังตัสมิงภควันติพามจริยันจลามะ ภิกขุนังสิกขาสาชีวสนาปนัง ตังโนพามจริยังอิมาสเกวลาสาทุขันทันทันสานตกิริยายะสังวัตตุติ
หันธมยังอติตาปัจเวกนาปาทังปนามาเส
นะถามใหม่ ตอนเช้าใช้คำว่าตังอันนี้ก็ปัจเจกอตีใช้ตอนเย็น อาตี
หันธมยังอติตา ปาปัจเว
นะอย่างนะ
ฮะ
ตอนเช้าใช้ตังคนนี้ ตอนเย็นใช้อตีกับปัจเจก
หันตมยังตังกนิปัจเวทนาปาทังปนามาเส
ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสีตาสะปฏิฆาตายา อุณหาสะปฏิฆาตายา ธัมสมกาสวาตาสปาสิลิงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายนมัทายนมันทนายนวิภูสนายา ยาวาเทวา
มา
สกายาสัทธิยายาปนายวิหิงสุปรติยาธัมมจริยานุกหายา อิติปุรานังจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจานติ ปฏิสังขายโยนิโสเขนะ
อา
ตังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสีตาสะปฏิฆาตายา อุณหาสะปฏิฆาตายา ธัมสมกาสวาตาสปาสิลิงสัปปะสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสาลานาลามาทัง ปฏิสังขายโยนิโสคิลานปัจจยาเพสัชชาปริคาลังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อัพยาปัชชาปรมตายาติ
หันตมยังตาตุปฏิกูลปัจเวทนาปาทังปนามาเส
ยะถาปัญจยังปวัตมานังธาตุมัตตเมเวทังยติทังจีวรัง ตาทุปปุญชโกจะบุคโลธาตุมัตตโกนิสันโตนิชีวสุ ญโย สัพพานิปนาอิมานิจีวรานิอธิภูชนิยานิอิมังโพติกายังปันตวาอติวิยาชิภูชนิยานิชายันติ ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมาตเมเวทังยติทังปินทปาโต ตาทุปปุญชโคจะบุคโรธาตุมาตโกนิสันโทนิชีวสุญญวน ตาโพปนายังปินทปาโตอชิภูชนิโยอิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยาชิภูชนิโยชายันติ ยาธาปัจจยังตวัตมานังธาตุมาตเมเวทังยติทังเสนาสนัง ตาทุปปุญชโคจะบุคโลธาตุมาตโกนิสันโตนิชีวสุญญวน สัพพานิปนาอิมานิเสนาสนานิอธิภูชนิยานิอิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยาชิภูชนิยานิชายันติ ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมาตเมเวตังยติทังคิลานะปัจจยาเพสัชชาปริคาโร ตาทุปปุญจโคจะบุคโลธาตุมาตโกนิสันโตนิชีวสุญโย ตาโพปนายังคิลานะปัจจยาเพสัชชาปริคาโรอธิภูชนิโยอิมัง
โอติกา
ยังปันตวาอติวิยาชิภูชนิโยชายติ
กรณียมาตกุสเรนยันตัง
สันทังปะทังอภิสเมียนจะสันกัววุชัวจะสุวจัวจะสุวโจจันสมุทุอนัติมัน นิสันตุสะโพจะสุภโรจะอัมปกินโจจะสัลลหุปวุนติสันอินทริโยจะนิปโคจะอัม
ปะกา
โกปุเรสุอนันุคินโทนะจะพุทธังสมาจเรกินจิเยนวินโย ปะเรอุปวัตเตยุง กิโนวานเคมิโนโหนตุสัมเพสันตาภวันตุสุขิตันตาเยเกจิปัน
นะปัว
ตันติตาสาวานทาวลาวาอนวเสสาทิงคาวานเยมหันตาวามันชิมาลัน
ตกา
อนุกาทุราทินทาวายเยจะอทินทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรพุทธาวาสัม
เว
วาสัมเพสันตาภวันตุสุขิตาตานะปรวปลังนิคุณเพทนาติมันเยทกันตตินังกินจิพยาโรสนามปณิคสัญญานายมัญญาสตุภมิเทยมันตายถานิยังปุนตังอายุสาเอกปุตตมนุระเขเอวันปิสาภพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตังจะสัม
ปโย
กัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุนทังอโทจติริยันจะอาสัมภาทังอเว อาสปันตังติทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิคตเมนตัวเอตังสติง
อาทิน
เตยพามเมตังวิหารังอิธมาหุทินทินจะอนุปคัมมสีลวันทัสเนนะสัมปันโนกัง
เม
สุวิเนยเขทังนหิชาตุคัมปะเสยังปุณเรติ
อันติโยเกติ
รัคุโนสัจจังเสยเจยทุนทยา
เตนะ
สัจเจนกาหามิสาจกิริยังมนุนตราอา หิตวาธรรมพลังสลิตวาปุพเกชิเนสาจภมรวสายสาจกิริ
ริยม
กาสห หังสันติปาคาอปันตนาสันติปาทาอวัญจนามันตาปิตาจนิ
จัน
ตาชาตเวทปฏิกมสหาสันเจกเตไม
ยัง
มหาปัจจริโตสิขีวันเจสิโสกะเลสานิอุทกังปันทวายถาสิขีสันเจนะเมสมวนันติเอสาเมสัจปารมินติ
ยันตุนิมิ ตัง
ตังอวมังคลังจโยจามนาโปสกุณาสสันตุปา
ปะ
ภวันตุสุปินังอากันตังพุนธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลังจโย จามนาปัวสกุณาสสันตุปาปังขหวนตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยัน
ตุ
นิมิตังอวมังคลังจโยจามนาโปสกุณาสสันตุปาปะขหวนตุสุปินังอากันตังสังฆา นุภาเวนะวินาสเมตุ
พันธมิยังปฏิทานคาตายโยปรามาเส
ยา เท
เทวตาจันติวิหาร
นวาสินี พุทเทคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง อาธรรมนานาเนนะภวันตุปุจิตา โสทิงกโรเตทวิหารมันหะเล เทราจมาจานวกาจะพิงขวน สารามิกาทานะ
ปฏิ
อุปาสกา หามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเย ปิจอันทสัมภวาน สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจบุคลา สังโฆโหตุสมาโควาทายจาหิตายจา อาเมราคันตุสัพธัมโมสัพเพปิปัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน นามาทาลังภเวชันโตกาเลเทโวภวัสตุ พุติงภาวายาสัตตานังสมิทังเมตุเมตนิง มาตาปิตาจะอัจฉรัจจังนิจังราคันติพุทธกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะทังราคันตุสัพพทา
สัพเพสัตตา
สัพเพสตา
อเวลา
อาเวลา
อัพยาปัจจา
อัพยาปัจจา
อนีฆา
อานิคา
สุขีอัตานัง
สุขีอัตานัง
ปริหารัน
ปริหารันตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลา
อเวลา
จงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
จงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปัชฌา
อัพยาปัจจา
จงปราศจากทุกข์
จงปราศจากทุกข์
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
จงมีความสุขกาย
จงมีความสุขกาย
สุขใจ
สุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงมารดาบิดาและอาจารย์
ถึงมารดาบิดาและอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
มีส่วนได้ใน กุศลผลของฉัน
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอให้ทุกท่านจงได้รับส่วนกุศลผลนี้เถิด
ขอให้ทุกท่านจงได้รับส่วนกุศลผลนี้เถิด สาธุ สาธุ สา